สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ๋อยล่ามการแพทย์ในอเมริกานะคะ วันนี้วันพุธเราทำงานถึงเที่ยงครึ่งก็ไม่ใช้เวลานาน เป็นวันที่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีคนไข้ท่านหนึ่งที่เราแปลต่อเนื่องมานะคะแล้วทีนี้แกก็อยู่โรงพยาบาลยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะว่าเมื่อวันก่อนคุณหมอเขาเจอ vegetation หรือว่าเป็นก้อนเนื้อลอยเคลื่อนไหวอยู่ในลิ้นหัวใจของแก แต่ว่าวันนี้มาคุณหมอเขาก็มาแจ้งให้กับคนไข้แล้วก็สมาชิกในครอบครัวของเขาที่มานอนเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล บอกว่าเมื่อวานนี้ทำ echocardiogram เมาส์มันไม่พบ แล้วหมอที่โรงพยาบาลเขาก็เลยจะติดต่อไปที่คุณหมอหัวใจ ดูว่าเอ๊ะมันหมายความว่ายังไง เพราะว่าวันก่อนที่บอกคนไข้ว่ามันเจอก้อนเนื้อลอยอยู่บนลิ้นหัวใจ แต่ว่าทำไมทำ test echo หัวใจเมื่อวานเนี่ยมันไม่เจอ แล้วทีนี้ลูกสาวคนไข้เขาก็เลยบอกว่า ตามที่เขาเข้าใจเนี่ยแม่เขาน่ะติดเชื้อจากแบคทีเรีย แล้วทีนี้เหมือนหมอเขาไม่รู้ว่ามันเกิดจากแบคทีเรียอะไร เขาก็เลยให้ยาปฏิชีวนะทานอยู่ แล้วทีนี้เหมือนกับเขาต้องมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่ พอพูดไปพูดมาแล้วคุณหมอเขาก็เลยงงเพราะว่าลูกสาวพูดขึ้นมา เราก็งงเหมือนกัน คือเข้าใจว่าลูกสาวก็จะเป็นประเภทที่ว่าช่วยเหลือแม่เขาก็พูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าพอเขาพูดไม่ได้เขาพูดภาษาไทย แล้วก็ให้พี่ล่ามเป็นคนแปลให้ แล้วทีนี้เราเห็นใบหน้าของคนไข้ เราก็รู้สึก เอ้ยไม่ไหวแล้วนะเบิร์ดคุณป้าแกก็เริ่มสับสนไง เพราะว่าหมอเขาสับสน คุณหมอเขาบอกว่าเข้าใจว่าจะมีคนหลายคนเข้ามาในห้องผู้ป่วย แล้วก็แจ้งข้อมูลซึ่งบางทีอาจจะทำให้ญาติผู้ป่วยนั่นแหละ เป็นคนสับสนใช่ไหมในกรณีนี้เราก็เลยแจ้งให้กับคนไข้ทราบว่า คุณป้าฟังที่คุณหมอพูดนะคะ แบคทีเรียที่อยู่ในกระแสเลือดเขาทราบอยู่แล้วว่ามันเกิดจากตัวไหน แล้วยาปฏิชีวนะที่ให้ทานตอนนี้มันก็รักษาแบคทีเรียตัวนั้นแหละที่มันติดเชื้อ เอาข้อมูลจากคุณหมอนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเขาจะไปติดต่อกับคุณหมอหัวใจอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้คุณหมอทางฝั่งหัวใจเนี่ยเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่มันเป็นก้อนเนื้อที่เขาบอกว่าค้นพบเมื่อวันก่อนเนี่ยไปทำ test มาแล้วมันไม่มี มันหมายความว่ายังไง เพราะฉะนั้นคุณป้าไม่ต้องห่วงกังวลอะไรนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยญาติคนไข้หรือว่าเพื่อนคนไข้ที่เขาไปในโรงพยาบาลใช่ไหม มันไม่ใช่โรคที่มันเกิดขึ้นกับคนทั่วไป การใช้ล่ามมันจะง่ายกว่า เพราะว่าคนไข้ซึ่งอาจจะฟังภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่คล่องหรือว่าไม่ชัด แล้วข้อมูลมันสับสนไง แล้วเวลาไปอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็จะมีคุณหมอ มีพยาบาล มีคนนั้นคนนี้เข้ามาถามอาการ แล้วก็บอกอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาไม่รู้จริง แล้วพอเขาพูดอะไรออกไป การเล่าเรื่องของเขาด้วยอาจจะเป็นอะไรที่สับสน แล้วมันก็เลยทำให้คนไข้สับสน คุณหมอที่เขาเป็นเจ้าของไข้เขาก็สับสนไปด้วย เราก็เลยแจ้งให้คนไข้ทราบว่าฟังที่คุณหมอเป็นคนที่ให้ข้อมูลอยู่ที่นี่ เพราะว่าอันนี้คือข้อมูลที่อัปเดตที่สุด แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปประมาณนั้นนะคะ โอเค วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ แต่วันนี้ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ